นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรียม เอาเสียงคลุย เป็นเสียงเรียกขานต่างสัญญาณ นัดหมายคืนใดคลุยดัง เรียมฟังเคยมา บัดนี้คลุยเรียกหา เรียมจากขวัญ มาคอย คอยคืนแล้ว คืนเล่า คอยแล้ว คอยเล่า
ทั้งขวัญแล้วก็เรียมด้วยเขาเล่นกันได้แบบรักกันจริงๆเราดูเราก็รู้สึกไปด้วยครับ
สงสารขวัญมากรู้สึกรักขวัญเลยค่ะ
ซึ้งมากค่ะอยากจะมีขวัญเป็นของเรียมเหมือนกัน
น้องใหม่เล่นออกมาได้เป็นเรียมอะครับการเล่นดราม่าอะไรเนี่ยก็แบบมาเต็มมากก็ขอชื่นชมเก่งมากๆเลยครับผม
เขาก็จะมีความสวยแล้วก็เสน่ห์แบบที่เขาเป็นเรียมพอเขากลายมาเป็นคุณหนูเขาก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็ขึ้นมาได้
ร่ำร้องเรียกเจ้าไปหา เป่าจนสิ้นเสียงอ่อนล้า เรียมไม่มา สักที
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเสียงของกัน นภัทรเมื่อไหร่ร้องออกมาแล้วมันกระแทกเข้าไปในใจอะครับ
พอมีเพลงเข้ามาด้วยน้ำตามันคลอหญิงแบบร้องไห้อะ
ฉากทุกฉากดีหมดแต่หนูประทับใจฉากสุดท้ายมากสุดจะร้องไห้แบบโฮเลยอะ
เป็นหนังที่ โดนทุกๆความรู้สึกนะครับ
อิ่มกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือทุกคนถ่ายทอดออกมาได้ดีอะค่ะยังตาบวมอยู่เลย
เจ้าอยู่หนใด อยู่ไกลหรือไกล หรือรักเจ้าคลายเรียมจำได้หรือเปล่า แผลเก่า แผลรักที่สลัก กายใจ
มันเต็มความรู้สึกว่าความรักแท้ๆมันคือการเสียสละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะไม่ได้ดูภาพยนตร์ไทยที่ดีแบบนี้มานานมากแล้ว
ดูแล้วยังรู้สึกว่ามันโชคดีที่ได้ดูเวอร์ชันนี้
รับรองว่าทุกคนจะต้องประทับใจกับความรักของขวัญกับเรียมครั้งนี้ค่ะ
แผลเก่า 2014 เวอร์ชันของหม่อมน้อยดีขนาดไหนคุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ